ถ้าคุณชอบระบาย สี 29 พฤศจิกายนนี้ เตรียมฝี แปรงไว้พร้อม
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์สนับสนุนโดย PPS Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การวางใจ ช่วงช่างคุย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการช่างมันส์ค่ะ
ช่างมันครับ
ก็อยู่กับมะเหมี่ยวไอรินวงศ์วจิระค่ะ
ครับแล้วก็หนึ่งพงธรครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้เหมือนเคยค่ะ ใครมีคำถามนะคะ ช่วงเบรก 3 ช่วงช่างตอบ เตรียมโทรมาได้เลย 021266106 ค่ะ หรือว่าพี่หนึ่งคะ จริงๆแล้วจะส่ง SMS มาตั้งแต่ต้นรายการทิ้งคำถามไว้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเบรกสามอาจารย์ธเนศวิรัตสิริครับให้เกียรติมาเข้าเบรกสามของเราทุกครั้งเลยครับ
ที่ ค่ะ ค่ะ ก็ส่ง SMS มาได้เลยนะคะ ที่ 4838106 ค่ะ
ครับผม
ส่งมาตั้งแต่แรกได้เลย เดี๋ยวเราก็จะเก็บคำถามไว้นะคะ ช่วงเบรก 3 เดี๋ยวจะมีคำตอบค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะดูเราสองคนแบบว่าผ่านทางเว็บแคมค่ะพี่หนึ่ง
ครับผม
ดูได้เลยนะคะที่ www.106familynews.com ค่ะ หรือว่าจะอัปโหลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันผ่าน Android หรือว่าจะดูทาง Facebook Twitter 106 Family News ได้เช่นกันค่ะ
ครับแล้วก็ไปดูหน้าน้องมะเหมี่ยวได้เลยนะครับที่แฟนเพจช่างมันนะครับ
แน่นอนค่ะ
Facebook ช่างมันนะครับ search นะครับค้นหาด้วยคำภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
ช่างมันแล้วก็มีสอเสือกะลันนะครับ
ช่างมันมีสอเสือกลันนะคะ แต่ว่าพี่หนึ่งคะไม่เจอกันมา1อาทิตย์เป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรอัปเดตกันบ้าง
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็
ค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเลย
โอ้ย <laughs> จริงเหรอ
ครับก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของ คอนโดมิเนียมครับเรื่องข้อพิพาทของคอนโดนี่แหละ
ค่ะ
ซึ่งเป็นปัญหาที่
อืม
พบบ่อยนะครับแล้วก็
ค่ะ
มักจะ เราในฐานะในผมเวลาเรื่องมาถึงที่ทางเวลาผมเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยมันจะร่วมอยู่ในสองวิธีสองลักษณะก็คือเป็นลักษณะของการที่ไป
ค่ะ
ร่วมก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็เมื่อเขาเกิดข้อพิพาทกันแล้วแล้วเราก็เข้าไปดูว่ามันเขาพิพาทกันยังไงแล้วก็ไกล่เกลี่ยได้หรือเปล่านะครับ
แต่ถ้าพูดถึงจริงๆทุกวันนี้เรามองไปข้างถนนขับรถกันตลอดเวลาเนี่ยจะเห็นว่าคอนโดมิเนียมขึ้นเยอะมากค่ะพี่หนึ่งในซอยที่เหมียวเคยอยู่นะคะซอยแถวสุขุมวิทด้านท้ายๆอ่ะโอ้โหคอนโดมิเนียมขึ้นแบบติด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 กันแล้วหลังสุดของคอนโดมิเนียมนี้ตอนนี้จะกลายเป็นแบบหมู่บ้านแล้วอะค่ะเป็น community สร้างแบบประมาณ15ตึกอะ
เป็นหมู่บ้านคอนโดตรงนั้นเลยนะครับ
พี่หนึ่ง ใช่15ตึกค่ะคือเรียกว่าเยอะมากๆ
ครับก็ สมัยก่อนที่ผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ยผมก็เคยซื้อคอนโดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นมันอยู่สุขุมวิท11 ด้วยแล้วก็สมัยก่อนที่เราซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยตอนนั้นมัน
ค่ะ
ตารางเมตรละ40,000กว่าบาทนะครับก็
อืมค่ะ
ว่าแพงแล้วนะตอนนั้นนะตอนนั้นคือปี2007 2006 2007
อืมประมาณ7 ปีที่แล้ว
นะครับอยู่สุขุมวิทตรงนั้นนะครับแล้วก็ซื้อไว้หวังว่าจะได้ค่าเช่า
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ ให้เขาเช่าอะนะครับก็ตอนนั้นมัน42ตารางเมตร ได้ค่าเช่าเหมือนกันนะเดือนละ20,000กว่าบาท
อุ้ยถือว่าดีนะคะราคาดีไหมคะ
ครับแล้วก็พออยู่ๆไปนานๆเข้าเนี่ยมันค่าเช่ามันก็ลดลงเรื่อยๆครับคือค่าเช่ามันมีทิศทาง
<laughs> เอ้ยทำไมมันย้อนสอนแฮะ
ใช่ครับเพราะว่าผมเข้าใจว่ามีคอนโดใหม่ๆขึ้นมาแข่งกับมัน
อามีตัวเลือกเยอะขึ้นอืม
ใช่แล้วก็ทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดเลยเขาอาจจะไปอ่านหนังสือไอ้นี่มา เงินสี่ด้าน
ค่ะอ๋อ
ที่บอกว่า
Rich Dad Poor Dad
ประมาณนั้นนะครับคือผมอ่านนั่นแหละคือผมก็อ่าน
<laughs> ค่ะ
Rich Dad Poor Dad เขาบอกว่าให้มี รายได้ที่เป็น passive income นะครับซึ่งในนั้นก็คือค่าเช่าผมก็เลยบอกว่าโอเคซื้อคอนโดแล้วกันแล้วก็
อืมค่ะ
ค่าเช่าเนี่ยมันก็จะเอาค่าเช่าเนี่ยไปผ่อนคอนโดของเราเองอันนั้นคือเป็นสูตรของ
ค่ะ อา
Rich Dad Poor Dad นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หลังๆมาเนี่ยคอนโดราคาแพงขึ้นมากๆนะครับก็
อืมใช่ค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดนะครับเขาบอกว่าปีหน้าราคาบอกว่าขึ้นไม่แรงนะค่าคอนโดค่าบ้านค่าคอนโดบอกขึ้นไม่แรงแต่บอกขยับแค่4-5%
4-5%นี่ก็แรงไหมคะ
4-5%เนี่ยเงินเดือน ผมขึ้นอยู่5%เอง <laughs> แรงไหมครับ แล้วก็เขาบอกคอนโดที่ชานเมืองเนี่ยขยับได้อีก10%ด้วยนะ
<laughs> โอ้
ซึ่ง คอนโดที่ชานเมืองที่ว่านะครับพูดถึงเคสของคอนโดที่เรา ได้ไปดูมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันตรงนั้นเนี่ยเขาสร้างอยู่ตรงทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงซึ่งตอนนี้สร้างไปได้เยอะแล้วล่ะครับแล้วก็ มี
เดี๋ยวก่อนนะคะสายสีม่วงนี่ไปทางไหนคะพี่หนึ่ง
สายสีม่วงไปทางบางใหญ่ครับ
บางใหญ่อ๋อ
ขึ้นไปทางตะไปทางสุพรรณบุรีอะครับ
ค่ะค่ะ
ที่มีเซ็นทรัลตอนนี้มีเซ็นทรัลไปอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเซ็นทรัลเวสเกตครับ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ค่าที่ดินค่าคอนโดขึ้นไปเยอะมากตอนนี้เนี่ยค่าคอนโดตรงนั้นเนี่ยนะครับตารางเมตรละแสนเข้าไปแล้วตรงแถวแถวที่รถไฟฟ้ายังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ
อืมตารางเมตรละแสน
ตารางเมตรละแสนเข้าไปแล้วครับ
โอ้
แล้วก็ อันนี้แหละเคสของคอนโดที่สร้างขึ้นแล้วก็มี บ้านก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยคือคอนโดเนี่ยสร้างขึ้นมักจะสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง คอนเนี่ยครับจะ คอนโดสร้างขึ้นสูงแล้วก็บ้านของท่านก็อยู่ข้างๆคือพอคอนโดสร้างขึ้นปุ๊บมันก็จะมีเงาไปบังที่ของท่านนะครับ
อ่าใช่ใช่
หมายถึงว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะอันนี้คือสร้างเสร็จแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ระหว่างสร้างเนี่ยมันก็จะมีทั้งรถปูนทั้งรถอะไรไปผ่านเข้าผ่านออกซอยแถวๆบ้านท่านด้วยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องค่ะอันนี้นี่เหมียวรู้เลยตัวเองเนี่ยก็อยู่คอนโดเหมือนกันแต่ในขณะที่เอาคอนโดข้างๆเขากำลังสร้างเนี่ยแต่กลางวันเสียงดังมาก
ครับ
ทุบกันปึกปักปึกปักเลย
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับตรงนั้นจะมีประชาชนไปอยู่เป็นเพื่อนท่านอีกจำนวนมาก
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้น
<laughs> จากที่เมื่อก่อนอยู่กันเงียบๆสงบบ้านหลังเล็กๆ3-4หลังอยู่ในซอยนะคะเป็นสิบสิบหลังต่อมามีขึ้นมาอีก200-300ชีวิตมาอยู่ร่วมด้วยในซอย
จาก ใช่แล้วก็มีรถ รถมาเพียบครับทีนี้รถจอดเต็มซอย
รถติดค่ะปัญหารถติดตามมาด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้อย่าง SMS ของเราเนี่ยผมอยากจะได้
ค่ะ
ความเห็นครับว่าถ้าคอนโดเนี่ยไปสร้างอยู่ตรง ท่านมีบ้านมีที่ดินอยู่นะครับเสร็จแล้ว
ค่ะ
วันดีคืนดีครับปรากฏข้างบ้านท่านขึ้นคอนโดเลยครับ
อืมอยู่ดีขึ้นพรวดมาเลย
ใช่แล้วครับขึ้นคอนโดเลยเนี่ยท่านจะทำยังไงกับชีวิตดี
ทำยังไงดี <laughs> อันนี้พูดยาก
นะครับส่ง SMS มา
ค่ะ
ให้ความเห็นแล้วหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะแจกเสื้อเหมือนเดิม
ค่ะได้เหมือนเดิมนะคะก็คำถามวันนี้ค่ะจะแจกเสื้อเหมือนเดิมนะคะเสื้อของวิศวกรสีขาวใช่ไหมคะคำถามก็คือเหมือนกับว่าลองนึกจินตนาการนะคะว่าสมมุติคุณอยู่ในซอยบ้านดีๆเนี่ยในซอยบ้านคุณก็มีแต่บ้านหมดเลยอยู่ดีๆวันหนึ่งเช้ามามีคอนโดขึ้นมาค่ะข้างบ้านคุณเลย20กว่าชั้นพรวดขึ้นมาอย่างนี้ทำยังไงกันดีคะย้ายหนีขายข้าวมันไก่หรือว่าแอบส่องสาวอะไรอย่างนี้แล้วแต่ความชอบส่ง SMS มาได้
หรือไม่ขา ยที่เลยขายที่เลยครับแล้วไปซื้ออยู่ไปอยู่บนคอนโดด้วย
ขายที่ <laughs> เออเนาะได้กำไรนะคะหลายต่อหลายเท่าด้วยอ่ะส่ง SMS กันเข้ามาค่ะ4838106นะคะส่งมาพูดคุยคุณคิดยังไงรู้สึกยังไงควรจะทำยังไงกันดีคะ
ครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับปัญหาเรื่องของคอนโดเนี่ยจริงๆแล้วมัน เราจะไปห้ามเขาสร้างก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ซื้อที่กันมาแพงนะครับพอซื้อที่มาแพงปุ๊บจะทำยังไงให้มันได้กำไรก็ต้องไปสร้างคอนโด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สร้างขึ้นมากันสูงๆด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ก็คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับจริงๆแล้วน่าเห็นใจเพราะว่ามันมีเคสปัญหา ข้อพิพาทเยอะมากทั้งอย่างระหว่างก่อสร้างเช่นกรณีของ สิ่งก่อสร้างตกลงมาโดนหัวท่านอันนี้ก็เป็นไปได้
อืมอืมค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพูดถึงเรื่องคอนโดเนี่ย เดี๋ยวนี้การก่อสร้างคอนโดเนี่ยใช้วิธีระบบ precast กันเยอะ
precast นะคะระบบ precast เป็นยังไงคะพี่หนึ่ง
precast precast ก็คือการสร้างไว้ก่อนครับซึ่งเชื่อว่าในส่วนของบ้านของท่านทุกท่านเนี่ยจริงๆแล้วมันมีส่วนที่สร้างไว้ก่อนกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น เสาเข็มนะครับเสาเข็มจริงก็สร้างไว้ก่อนนะหมายถึงว่าถ้าเกิดเสาเข็มเป็นเข็มตอกนะครับก็หล่อมาเป็นท่อนๆสร้างไว้ก่อนแล้วก็มาตอกถูกป่ะครับ
อา ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือว่าอย่างถ้าเป็นพื้นเนี่ยจริงๆแล้วพื้นสำเร็จรูปเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้กันบ่อยมากๆในสำหรับการสร้างบ้านนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการสร้างบ้านเนี่ยท่านจะเห็นเป็นพื้นคานสำเร็จทั้งเสาทั้งคานสำเร็จรูป
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางที่เนี่ยก็จะทำเป็นแบบกำแพงสำเร็จรูป
ค่ะ
ซึ่งรับน้ำหนักได้ด้วย นะครับพอรับน้ำหนักได้ด้วยปุ๊บอาคารนั้นหรือว่าคอนโดนั้นเนี่ยก็จะไม่มีเสาเพราะว่าตัวผนังนั่นแหละสามารถรับน้ำหนักได้เลย
อืม โอ้ก็เหมือนเป็นการพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ
ครับคือระบบ precast เนี่ยจริงๆแล้วที่ใช้กันมากเนี่ยเพราะว่ามันมี ทิศทางของตลาดก็คือว่า แรงงานลดลงแล้วก็หาจำนวนยากหาได้ยากครับแรงงานมีฝีมือเนี่ย
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดใช้ระบบ precast เนี่ยใช้แรงงานน้อยลงด้วย
ใช้แรงงานน้อยลงแล้วก็
เร็วด้วยไหมคะ
ควรจะเร็วขึ้น
เร็วขึ้นด้วยอืม
นะครับแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ดีขึ้นเพราะว่า precast เนี่ยที่โดยเฉพาะถ้ายิ่งทำมาในจากโรงงานนะครับ
ค่ะ
จะ มีควบคุมคุณภาพได้จากโรงงานเลยเหมือนกับผลิตรถยนต์นะครับ
อืม อ๋อควบคุมคุณภาพได้เลยแล้วแค่เอามาต่อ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 เข้าเองแค่นั้นเองอืม
ใช่เอามาต่อกันเหมือนเอาเลโก้มาต่อกันนะครับที่เป็นชิ้นบล็อกๆอะครับ
อืม อืม
ซึ่งพวกนี้เนี่ย มักจะพบปัญหาเรื่องของการต่อไม่สนิท
อืม
นะครับต่อไอ้เลโก้เนี่ยหรือว่าชิ้นส่วน precast เนี่ยที่ยกมาเนี่ยมันต่อกันไม่สนิท
อ๋อถึงมีข้อดีก็จริงแต่ว่าก็แอบมีข้อเสียเล็กๆตรงที่ว่าถ้าเกิดต่อกันไม่สนิทอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถ้าต่อกันไม่สนิทเนี่ยครับมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วด้วยแล้วพอน้ำรั่วปุ๊บเนี่ยแก้ไม่หายครับ
อ๋อ ปัญหาระดับโลกนะคะน้ำรั่วมีทุกบ้านทุกคอนโด
ครับจริงๆแล้วลองไปกด ถ้า search ในอินเทอร์เน็ตนะครับเราจะเห็นดราม่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
คอนโดน้ำรั่วเนี่ยคอนโดขึ้นราคอนโดน้ำรั่ว
อืม ค่ะ
เรื่องพวกนี้ครับซึ่ง
อืม
เรื่องพวกนี้ถ้ามันเป็นแล้วจริงๆแก้ แทบจะไม่หายเลยนะครับแก้ได้ยากมากโดยเฉพาะคอนโดที่สร้างเสร็จแล้ว
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะแก้ได้ยากจริงแต่พูดถึงระบบ
นะครับ
precast เห็นพี่หนึ่งเมื่อกี้มาเล่าให้ฟังว่ามีอาคารที่เขาสร้างด้วยระบบ precast ทั้งหลังเลยใช่ไหมคะตอนนี้เห็นบอกว่าโด่งดังมากด้วยอยู่ที่ดูไบ
คอนโดที่ระบบ precast ข้างหลังจริงๆก็มีหลายที่ครับแต่คอนโดไอ้ที่น้องเหมียวพูดถึงเนี่ยมันเป็นคอนโดที่ สามารถหมุนได้ครับเป็นคอนโดที่สร้างเฉพาะแกนกลางอย่างเดียวแต่แล้วเราก็เอาคอนโดที่สร้าง เอาบ้านห้องทั้งห้องเนี่ยที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยยกขึ้นไปติดกับแกนกลางเท่านั้นเอง
อืมคอนโดหมุนได้เป็นอาคารที่หมุนได้
นะครับ ครับ
หมุนได้นี่คือหมุนจริงเลยใช่ไหมคะหมุน360องศา
เอามันก็หมุนไป ใช่เพราะฉะนั้นเราก็วิวก็เปลี่ยนไปครับเพราะฉะนั้นทิศทางของที่อยู่อาศัยในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีสิ่งก่อสร้างที่เป็น
อืม
เรียกว่ามีความพัฒนาการที่เยอะมากแล้วก็รวมทั้งประหยัดพลังงานด้วย
โอ้ประหยัดพลังงานด้วยโอ้โฮลองคิดสภาพนะคะเราไปอยู่ในอาคารนั้นห้องเราอยู่ตรงนี้นะคะตอน6โมงเช้าเดี๋ยวประมาณสักเที่ยงเราก็จะไปหลบอยู่อีกมุมหนึ่งประมาณสักเที่ยงคืนอย่างงี้เราก็จะได้วิวอีกวิวหนึ่งโอ้โฮเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะเนี่ยเขาบอกว่าอาคารนี้ชื่ออะไรนะคะ
นะครับ ครับผม
Da Vinci Tower หรือ Dynamic Tower นะคะอยู่ที่ดูไบนั่นเอง
ครับพี่ก็ไม่รู้ครับ
อืม
ก็สำหรับเบรก2นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดหล่อมานะครับ
<chuckles> ค่ะ
ซึ่งหล่อมากเลยนะครับคือผมเคยเจอหลายครั้งแล้วก็แพ้ความหล่อทุกทีครับคือเคยไปอยู่เทียบกันนี่ผมไม่ชอบขึ้นเวทีคู่กับคุณชาคริตนะครับเพราะว่า คุณชาคริตหล่อเกินไป
ค่ะ
นะครับก็ไปดูรูปอยู่ใน Facebook ของเรานะครับคุณชาคริตนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้คือคุณชาคริต ทีปกรสุขเกษมนะครับซึ่ง เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท CPanel จำกัดนะครับ บริษัท CPanel เนี่ยได้ยินว่าเป็นบริษัทที่มีเทคโนโลยีเขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวของเมืองไทยเดี๋ยวให้ท่านมาเล่าเองเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าหนึ่งเดียวของเมืองไทยในด้านไหนนะครับ
ค่ะ อืมให้เจ้าตัวมาเล่าดีกว่านะคะ
แล้วก็อดีตเนี่ยไม่ใช่คนห่างไกลวงการแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
คุณชาคริตเนี่ยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการบริษัทคอนกรีตชลบุรีนะครับ CCP
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อกี้รายการก่อนหน้าเราก็พูดถึงนะครับหุ้นตัวนี้ CCP ซึ่งตอนนี้ มีหุ้นอีกตัวหนึ่งของ CCP เหมือนกันคือ Smart นะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าตัว C Panel เนี่ยจะ ไปเข้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อีกตัวหนึ่งนะครับ
อืมค่ะค่ะก็เดี๋ยวในช่วงเบรก2นะคะเบรกต่อไปช่างคุยเราก็จะมาคุยนะคะกับคุณชาคริตนั่นเองเรื่องของเทคโนโลยีการก่อสร้างสำเร็จรูป precast นะคะซึ่งก่อนจะจบเบรกนี้ค่ะเหมือนเดิมเดี๋ยวเราย้ำก่อนอยากให้ทุกท่านได้เสื้อกลับบ้านไปนะคะไปใส่สวยๆอยากเห็นเสื้อสวยๆว่าเป็นยังไงนะคะเข้าไปดูในแฟนเพจของเรานะคะ search คำว่าช่างมันส์ลงใน Facebook ค่ะคำถามวันนี้ก็ง่ายแสนง่ายเลยเอาแบบว่ารู้สึกยังไงคิดยังไงตอบกันมาเลยใช่ไหมคะถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยู่บ้านอยู่สบายๆในห้องอยู่ใน ซอยนะคะมีแต่บ้านเดี่ยวหมดเลยแล้ววันหนึ่งตื่นขึ้นมามีคอนโดขึ้นพรวดเลย20กว่าชั้นทำยังไงกันดีคะรู้สึกกันยังไงส่ง SMS เข้ามาได้เลยค่ะ4838106นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาต่อกันเบรกหน้านะคะกับคุณชาคริตค่ะพบกันที่เบรกหน้าค่ะ
ครับผม
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์สนับสนุนโดย PPS Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การวางใจ